สวัสดีครับ T-Sport Channel ขอนำคุณผู้ชมมาติดตามการถ่ายทอดสดการแข่งขันฟุตบอลโตโยต้าไทยลีกวันนี้เป็นเกมที่ลีโอสเตเดียมทีมแชมป์ บีจี ปทุมยูไนเต็ดเปิดบ้านเจอกับนครราชสีมามาสด้า เอฟ ซี วันนี้มีคุณพฤทธิชัยคุณประสูติและผมเจษฎาศรีวิเศษรับหน้าที่เป็นทีมผู้บรรยายครับ
และนี่ก็คือตารางคะแนนในขณะนี้นะครับ บีจี ปทุมยูไนเต็ดครับทีมจ่าฝูง ยี่สิบหก นัดมี เจ็ดสิบ แต้มนะครับส่วนทีมเยือนนะครับนครราชสีมาอยู่อันดับที่เก้านะครับ ยี่สิบหก นัดมี สามสิบเจ็ด แต้มนะครับ นี่ไปดูรายชื่อของทางทีมเจ้าบ้าน บีจี ปทุมกันก่อนนะครับระบบการเล่น สาม สี่ สาม นะครับนี่ก็เป็นรายชื่อของนครราชสีมาทีมเยือนนะครับ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับ
ครับช่วงนี้เขาดาวไปพร้อมกันครับฟุตบอลโตโยต้าไทยลีกคู่ดึกสุดของวันอาทิตย์ครับ แล้วผู้ตัดสินคุณต่อพงษ์สมสิงห์เป่านกหวีดเริ่มเกมการแข่งขันนะครับเป็นทีมเยือนนครราชสีมามาสด้า เอฟ ซี เป็นฝ่ายเขี่ยบอลเริ่มเกมก่อนนะครับอยู่ในชุดสีส้มจะบุกจากขวาไปซ้ายนะครับในขณะที่ทีมแชมป์ บีจี ปทุมยูไนเต็ดเจ้าถิ่นอยู่ในชุดสีน้ำเงินครับเอาละครับแล้วจิ้มต่อมาคานยุคหลุดมาด้วยครับเจสซี่เคอร์รัน เคอร์รันมองในกรอบเขตโทษมีสองคนเคอร์รันยิงไงลูกนี้โอ้ยังเซฟไว้ได้ครับชัดชัยบุตรพรหมครับเจ้าตัวเลือกที่จะจบสกอร์ด้วยตัวเองครับ แล้วจะออกบอลเร็วเสียบอลตูนเยสเอาครับ สิโรด สิโรดย้อนกลับมาแล้วสุรชาติกดลูกนี้ข้ามคานครับโอ้โหลูกนี้เน้นๆเลยครับแต่ว่ายังกดบอลไม่อยู่นะครับแล้วบอลมาทางขวาได้เอามาดูออตตาร่ามีมูริลโลแต่ว่าเลือกตัวไกลครับเจสซี่เคอร์รันหลุดเข้ามาลูกนี้เคอร์รันแล้วย้อนกลับมายิงด้วยซ้ายมันแป๊กไปหน่อยกิดี้คันยุกแล้วพักออกอีกที่สันติภาพมาช่วยได้ครับโอ้โหพลาดโอกาสไปเลยครับนครราชสีมา
ดูอีกทีจังหวะเปิดมาสวยงามเลยครับทางด้านซ้ายของทางออตตาร่านะครับเจสซี่เคอร์แรนจ่ายมาแบบเน้นๆถวายพานไปให้กับกินิคานยุคแต่ว่าจังหวะสุดท้ายดูครับยิงเน้นๆแล้วโอ้โหเคลียร์ออกมาจากเส้นเลยครับจังหวะนี้ นี่ยิงด้วยซ้ายนะครับแล้วโอ้โหนี่ครับเคลียร์ออกมาจากเส้นนะครับ
คือเหมือนโดนไม่เต็มละครับ ลูกยิงด้วยซ้ายของกิดี้คันยุก
โอ้โหตัวที่ไปเคลียร์นี่ชาตรีฉิมทะเลนะครับ
แล้วดูจังหวะอามาดูออตตาร่าพลิกหนีมาเอาครับโดนเตะไม่ล้มออตตาร่าทางซ้ายมาครับเจสซี่เคอร์รันเจสซี่เคอร์รันดวลกับชัดชัยแล้วยิงลูกนี้ยังปัดไว้ได้แล้วบอลออกหลังไปเลยครับโอ้โหครับยังไม่ได้ประตูขึ้นนำครับนครราชสีมา
ดูจังหวะนี้ต้องชมทางอามาดูออตตาร่าเลยครับแทงทะลุช่องมาสวยมากครับแล้วก็ยิงด้วยขวาครับโอ้โหชัดชัยบุตรพรหมสุดยอดครับจังหวะนี้
สารัตโพสีจะเบิ้ลไว้กับสันติภาพครับเฉลิมพงศ์ก็เอาชัวร์นะครับเอาทิ้งออกข้างไปก่อน แล้วตัดสินคุณต่อพงษ์สมสิงห์ครับเป่านกหวีดหมดเวลาแข่งขันในครึ่งเวลาแรกครับเกมสนุกนะครับแต่ว่ายังไม่มีประตูครับ บีจี ปทุมยูไนเต็ดยังเสมอกับนครราชสีมามาสด้า เอฟ ซี อยู่ศูนย์ต่อศูนย์นะครับเอาครับเกมครึ่งเวลาหลังเริ่มขึ้นครับ บีจี ปทุมที่เป็นแชมป์ไปแล้วก่อนหน้านี้ครับตั้งแต่จบนัดที่ยี่สิบสี่ กำลังลุ้นกับการเป็นแชมป์ไร้พ่ายฤดูกาลนี้ครับแล้วให้มาช่องนี้ไม่ล้ำหน้าครับเจสซี่เคอร์รัน เคอรันเปิดเข้ามาใช้กับมูริโลแล้วหันมาบอลตกแล้วจิ้มลูกนี้ชนคานครับโอ้โหยังไม่ได้ประตูขึ้นนำครับ
และดูจังหวะนี้ครับจังหวะสำคัญของเกมครับมงหนุนกันขึ้นมาแล้วก็บอลจังหวะสุดท้ายตกมาและเป็นเดนิสโมริโลครับแหย่เท้ายิงแล้วไปชนคานนะครับ
สุมัญญาเล่นกับสันติภาพ สันติภาพเจอประลองไปไม่ได้ปฐมพล ปฐมพลแต่งเข้าขวาปฐมพลให้มาครับแล้วสุมัญญาปูริสายเปิดย้อนเข้ามาไม่มีใครครับโอ้โหมันย้อนหลังดิโอโก้ครับสุดท้ายจะเล่นสวนกลับชาววัด ทางซ้ายมาเอาครับบอลอยู่ที่สุรชาติเอาครับบอลตรงนี้ครับทางซ้ายแต่งเข้าขวาครับแล้วเปิดเข้ามาโค้งลูกนี้ หนึ่งศูนย์ ไปเลยครับเป็นปฐมพลเจริญรัตนาภิรมย์ครับตัวสำรองที่ลงมาในเกมนี้ครับโอ้โหยิงประตูต่อเนื่องสองเกมติดต่อกันบีจีปทุมออกนำหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ
โอ้แล้วก็บทจะได้ได้มาแบบง่ายๆเลยนะครับเป็นประตูที่สี่ในฤดูกาลนี้ของเจ้าตัวด้วยนะครับในการลงเล่นกับ บีจี ปทุมนะครับ
โอ้โอกาสก่อนนั้นเนี่ยเป็นของนครราชสีมาครับเดี๋ยวต้องดูภาพช้าครับ โอ้จังหวะนี้ครับ คือเจ้าตัวลงมาเป็นตัวสำรองครับ
นี่แล้วก็เป็นประตูที่สี่ในฤดูกาลนี้ด้วยนะครับของทางเจ้าตัวนะครับ โอ้โหนี่บทจะได้ได้เฉยเลยครับดูอีกทีนะครับจังหวะของสุรชาติสารีพิมพ์ครับ ตักด้วยขวาครับแล้วก็โอ้โหมงสะบัดจังหวะนี้ครับเข้าไปแบบ สบายเลยครับดูครับจังหวะสะบัดแบบนิ่มๆครับแล้วเซฟไม่อยู่ครับชนะชัย
โอ้บอลนี่ไปโดนปฐมพลครับคือดูเหลี่ยมเนี้ยมันก้ำกึ่งระหว่างเฉลิมพงษ์เหมือนกันครับสุดท้ายบอลข้ามเฉลิมพงษ์เกิดแก้วครับแล้วสุดท้ายไปหล่นบนศีรษะของปฐมพลครับ โอ้โหโดนทีเด็ดเข้าไปเลยครับจังหวะนี้ครับ โอ้เกมรับของนครราชสีมาโดนจนได้ครับเอาครับหนึ่งต่อศูนย์ครับ เอาครับบอลทางซ้ายครับเอามาดูออตตาร่า ออตตาร่าจะพลิ้วเข้ากรอบเขตโทษแล้วมาได้ออตตาร่าเข้าซ้ายยิงติดบล็อกครับโอ้โหดู action ของวิเตอร์คาโดโซครับคือแกบล็อกลูกนี้แกสะใจเลยครับ
โอ้โห นี่หันไปชูกำปั้นให้กับทางแฟนๆที่อยู่หลังประตูเลยครับสะใจสุดๆนะครับดูจังหวะบล็อกลูกยิงครับของทางออตตาร่าครับลากเข้ามาแล้วก็กดด้วยซ้ายจะอัดเสาแรกครับโอ้โหนี่ดู action ของวิกเตอร์คาโดโซครับ
ครับทีนี้เป็นเท้าซ้ายครับของชวัฒน์วีรชาติบ้างชวัฒน์เปิดเข้ามาแล้วโอ้ยบอลตกตรงนี้แล้วบอลไปชนคานยังเคลียร์มาได้ครับ
จังหวะสุดท้ายไปโดนคนนี้เลยครับอดิศักดิ์หานเทศนี่ออกดูครับลูกเตะมุมโค้งมาโอ้โหแล้วเด้งไปชนคานครับ โอ้โหเปิดมาได้กดดันแล้ว <laughs> จังหวะสุดท้ายไปชนคานเท่านั้นเลยครับลูกเปิดนี่ครับจังหวะนี้ของทางชวัฒน์วีรชาติครับ
แล้วเปลี่ยนมาทางขวา กิดี้คันยุก แล้วดูเกมรับของ บีจี ปทุมเอามาดูออตตาร่าตวัดยิงด้วยซ้ายลูกนี้ยังตรงตัวของชัดชัยบุตรพรหมครับคือลูกนี้ต้องชมไอเดียการยิงเลยครับแต่ว่าชัดชัยก็ยืนตำแหน่งดีครับ
เป็นลูกยิงนอกกรอบเขตโทษอีกแล้วนะครับกีดิคันยุกจ่ายมาแล้วก็ดูจังหวะตวัดยิงด้วยซ้ายครับของออตตาร่าครับ นี่ถ้าเกิดออกซ้ายออกขวานี่ก็มีโอกาสลุ้นประตูได้เหมือนกันนะครับ
กีดี้คานยุกเปิดเข้ากรอบเขตโทษและมงได้ครับโอ้โหแล้วเป็นวิกเตอร์คาโดโซครับ แล้วเป็น action สุดท้ายของเกมนี้ครับผู้ตัดสินคุณต่อพงษ์สมสิงห์เป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันครับทีมแชมป์อย่างบีจีปทุมยูไนเต็ดเปิดบ้านเอาชนะนครราชสีมามาสด้า เอฟ ซี ไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ